ฮาจากเลยครับเซอร์ไพรส์มาก
ขำจนแบบกระจุยกระจาย
ฉีกทุกกฎจริง
ๆจะบอกว่าเป็นหนังที่คนมาดูมากๆเลยเพราะว่ามันคลายเครียดแล้วก็สนุกมาแบบหัวโล่งๆไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะ
บอกเลยว่าตลกมากครับคือถ้าใครนั่งใกล้ๆพวกเราจะได้ยินเสียงขำหัวเราะดังมาก
ปล่อย joy feel feel คือสนุกมากขำแบบขำตลอดทั้งเรื่องมากคือขำไม่หยุด
มันจะมีครบรสมากไม่ว่าจะเป็นดราม่านิดๆแล้วก็ comedy สนุกเฮฮากันมองไปด้านล่างนี่คือป๊อปคอร์นตกหมดอะค่ะมันจะแบบกระจุยกระจาย
ชอบพี่โอ๊ตกับพี่ป๊อปมากเลยครับโบ๊ะบ้ากันโบ๊ะบ้าแบบคู่นี้เขาเข้าขากันอยู่แล้ว
ไม่ต้องบอกเลยก็คือพี่เขาสองคนอะคือเข้ากันดีมากแล้วไม่รู้เลยว่าแบบอันไหนเป็นบทอันไหนเป็นจริงอะค่ะ
ชอบคาริสามากอยู่กล้าเล่นอยู่เพี้ยนมากเพี้ยนได้ใจฮะ
ชอบพี่คาริสามากแบบสุดจริงๆชอบมาก
เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆนั่งขำตั้งแต่แบบนั่งดู teaser แล้วอะ
อาตมาฟ้าผ่า
วันนี้ในโรงภาพยนตร์